สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพา FC มารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอินะคะ ทุกคนเช้าบ่ายวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 นะคะ ทุกคนวันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ FC ขาคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นเราไปดูวันที่ 3 ค่ะทุกคนว่าเข้าหรือหลุด ทุกคนค่ะวันที่ 3 จะให้เด่น 5 และ 4 หลุดนะคะ ทุกคนมา 18770 เลขเด่นประจำวัน 7 มา 2 เด้งทุกคน 5 กับ 4 หลุดหมด รอบบ่ายนะคะ จะให้ 4 และ 3 มา 6 9 5 5 4 5 4 4 5 คู่ตัวเด่นมารอบบ่ายทุกคน บางคนก็น่าจะไม่ตาม บางคนก็น่าจะได้เนาะค่ะทุกคน 5 4 4 5 ได้กันบ่เนาะคุณพี่ที่มาคอมเมนต์ดีๆคนละชื่ออะไรนะคะ ทุกคนจะลืมพี่อรวรรณได้ไหมคะ54ได้ไหม <laughs> แล้วว่าหา2ไปออกนอยอะไรไม่รู้นะคะ ทุกคน ขอให้ปังๆทุกๆวันนะคะ ขอบคุณที่มาเม้นให้กำลังใจใจทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนใครจำชื่อไม่ได้ก็อย่าน้อยใจนะคะ เป็นภาษาอังกฤษใจก็จะจำได้ไม่ได้นะคะ ภาษาไทยใจจำได้อยู่นะคะ ทุกคนคะ เพิ่นมาคอมเมนต์ให้กำลังใจดีดีพี่น้องขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันที่ 4 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้ 2 และ 1 นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็น 2882 2772 2662 2002 2112 2442 1 ค่ะ 1881 1771 11 1661 1001 1441 นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 7 นะคะ FC ค่ะ 8 ค่ะ 8228 8118 8668 8998 8448 8558 นะคะ 7 ค่ะ 7887 7227 7117 7667 7997 7557 นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ FC ค่ะ2187 ค่ะ 2882 2772 2112 1881 1771 นะคะ8กับ 7 8228 8118 7887 7227 7117 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกับด้วยทุกคู่ที่ท่านชอบนะคะทุกท่านขาทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันนะคะ อยู่ที่เลข1และ6นะคะ ทุกคนวันอาทิตย์เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11เลข1กับเลข6นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า2และ1เด่นประจำวัน1และ6เป็น2112 2662ติดคู่ตัวเด่น2112 1ค่ะ1 1116ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน8กับ7และ1กับ6เป็น8118 8668นะคะ ติดคู่ตัวเด่น8118 7ค่ะ7117 7667นะคะ ติดคู่ตัวเด่น7117นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ พี่น้องมักก็ค่อยตามค่ะ พี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องค่ะค่ะทุกคนค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นรอบเช้าตัวเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนใครชอบแต่ตัวเด่นแต่ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบของท่านนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP วันที่ 4 พฤษภาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้ให้แค่นี้นะคะ ทุกคนขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับคลิปนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชควันหมานสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ